นายกรัฐมนตรีมอบนโยบายแก่คณะผู้บริหารสำนักงานปปง.ค่ะย้ำวาระด่วนแก้ปัญหาสแกมเมอร์ เร่งคืนเงินให้กับผู้เสียหายเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชน วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ท่านนายกได้ให้เกียรติตรวจเยี่ยม และมอบนโยบายแก่สำนักงานปปง.นะคะ โดยมีท่านฉัตรชัยพรหมเลิศ ประธานกรรมการปปง.และท่านเทพสุบวรโชติดาราเลขาธิการปปง.รวมทั้งคณะผู้บริหารปปง.ให้การต้อนรับ ในโอกาสนี้ท่านนายกค่ะได้มอบนโยบายและข้อสั่งการให้กับสำนักงานปปง.ในการเร่งรัดดำเนินการตามวาระแห่งชาติ ในการป้องกันและปราบปรามปัญหาการหลอกลวงออนไลน์หรือสแกมเมอร์ และคืนเงินให้กับผู้เสียหายโดยเร็ว เนื่องจากเป็นปัญหาที่นับวันจะทวีความรุนแรงและสร้างความเสียหายต่อประชาชนและเศรษฐกิจ โดยสำนักงานปปง.จะเร่งรัดสร้างการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อกำหนดนโยบายและบังคับใช้ข้อกฎหมายในการยึดอายัดและคืนทรัพย์สินแก่ผู้เสียหายให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็วและทันต่อเวลา